ก่อนหน้านี้ค่ะ พี่น่าจะเป็นคนที่นั่งทำงานหน้าคอมพิวเตอร์ทั้งวันเลยนะคะ ก็จะมีอาการปวดเมื่อยนะคะ ทั้งตัวเลย แล้วก็โดยเฉพาะที่ไหล่นะคะ ก็จะมีอาการปวดแล้วก็ล้าวลงหลัง เวลานอนก็เป็นอะไรที่ทรมานค่ะ เพราะว่านอนไม่ค่อยหลับนะคะ ตื่นเช้ามาไม่อยากจะลุกออกจากที่นอนเลยนะคะ พอดีได้มาลองทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ค่ะ ชื่อว่าโอมิคอลลาเจนนะคะ เป็นคอลลาเจนบริสุทธิ์จากประเทศญี่ปุ่นนะคะเขาเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นะคะ เป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุดแล้วค่ะ แล้วก็สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้เร็วกว่าคอลลาเจนทั่วไปถึง 55 เท่าเลย ก็เลยเปิดใจทานดูนะคะ พอลองได้ทานประมาณ 4 วันนะคะ ก็รู้สึกได้เลยว่าอาการที่เคยเป็นต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะมีอาการปวดเมื่อยหรือว่าปวดไหล่แล้วก็ล้าวลงหลังนะคะมันเบาลงนะคะ ก็เลยทานต่อเนื่องวันนี้เป็นวันที่ 7 แล้ว เชื่อไหมคะว่าเมื่อเช้าเนี่ยค่ะลุกออกจากที่นอนได้สบายเลยนะคะ แทบจะไม่หลงเหลืออาการที่เคยเป็นอีกเลยค่ะนะคะ ก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ลองดูเพราะตัวนี้นะคะเขาไม่มีสีไม่มีแป้งไม่มีน้ำตาลแล้วก็ไม่มีกลิ่นคาวด้วยทานง่ายมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมีอาการเหมือนพี่นัทนะคะ ก็ลองหามาทานดูนะคะ โอมิคอลลาเจนค่ะ